ใส่ราคาได้เลยลูกค้าเออทำไมดูเงียบๆพี่โก้นคนดูก็เยอะนะ สวัสดีพี่ฉลาดด้วยนะสวัสดีพี่นายโยด้วยครับ สวัสดีพี่ชัยแอนด้วยนะสองห้าพี่ปิยวัฒน์ครับรายการนี่เอามา เห็นจบหลักพันแล้วนะพี่ดีบุกเนี่ย เล่นกันแรงนะตอนนี้นะลูกค้าลังละสองเหรียญครับองค์เลขมาแล้วนะดีบุกผสมชนวนเงินเนี่ย แรงตามตะกั่วไปเลยนะตอนนี้ลูกค้าเออสี่ร้อยบาทพี่เบนซ์ครับ นี่นะมาแล้วมาแล้วลังละสองเหรียญเท่านั้นนะ ครับพี่นายโยก็จอยนะ สวัสดีลูกพี่ท็อปแมนด้วยครับสี่ร้อยบาทพี่เบนซ์ครับ ห้าร้อยบาทพี่เว้นนะ รายการดีๆเลยลูกค้าดีบุกผสมชนวนเงิน ดูเลขโค้ดกันมา เลขเทียบเทียบมา เนี่ยถ้าเราต่อดอกโค้ดดอกไม้เนี่ยจะเป็นตัวอะไรทั้งนั้นนะผมสังเกตดู หนึ่ง หนึ่งเก้าสอง แหมไม่โฟหนึ่งแล้ว หนึ่งหนึ่งเก้าสองลูกค้าหนึ่งหนึ่งเก้าสองเลยโค้ดนะนี่ฮะ หนึ่งหนึ่งเก้าสองนะห้าร้อยบาทพี่แว่นครับลูกค้าตอกสองโค้ดเลยกันนี่นะลูกค้า โค้ดดอกไม้กับโค้ดลาหูปลาลาหูอมจันทร์นะ ไม่ข้ามพันก็ยินดีด้วยลูกค้าครับบอกก่อนนะกำลังแรงกำลังแพงเลยกับดีบุกผสมชนวนเงินนะสามสองหนึ่งคิงเลยนำแค่ห้าร้อยเท่านั้นพี่แว่นตอนนี้ สวัสดีพี่ปัญญาด้วยนะสวัสดีครับลังละสองเหรียญลูกค้าลังละสองเหรียญ ห้าร้อยบาทพี่แว่นนะ ห้าร้อยสิบบาทพี่ปิยวัฒน์ครับ สวัสดีพี่ประธานต่ายน้อยด้วยนะสวัสดีครับ ห้าร้อยสิบบาทพี่ปิยวัฒน์ไม่มีใครมาคนนี้แล้วปิดการประมูล ครับพี่เบนซ์ก็ติดตามนะ โอ้โหราคาพี่เอ้ยสวัสดีพี่ปอปานด้วยนะ สวัสดีพี่เด็กใต้ป้ายพัทลุง ปิดการประมูล เขาจบกันเพลงทำไมช่องผมราคาเบาเบา เออ สวัสดีพี่สรายุทธด้วยนะเอาปิดครับสวัสดีพี่แบงค์พีทหมาเฮงเนี่ยนะ เบามากไม่ใช่เบาธรรมดาห้าสามพี่อัดได้ไปนะน้องฝนไม่ทันปิดหมดนะผมเนี่ยช้าก็อดเนี่ย พี่เบิร์ดไม่ทันครับพี่อัดครับห้าสามครับหวานเจาะเลยลูกค้า เก็บกล้าพี่อัด สวัสดีพี่เหลาลังเลเก้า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  สวัสดีพี่อาทรด้วยนะ ขอบคุณครับพี่อัด